โอ้ยสาธุค่ะ สาธุค่ะ ขากระสันไปหมดแล้วพี่น้องเนาะ เอา ข้าวน้ำก็กินบ่ได้แล้วค่ะพี่น้อง มันจุกไปเบิดแล้ว
กินบ่ได้อาจารย์ อยู่บ่ติดแล้ว
กินบ่ได้ค่ะคือกัน แม่นบ่ทันละกินข้าวตั้งแต่เที่ยงพวกค่ะค้าขายลอตเตอรี่ขายกับบ่เบิดนี่สงสัยจะเป็นรางวัลเจ้าของ พี่น้อง
ไปนั่งมาเล่นห้างพี่ไปเดี๋ยวนี้เลย
โอ้ย
คุณบัวแก้ว
สามสามเก้ามาเนี่ย
เก้าสามแปดสามรีบมาเขาบอก
ได้บ่เจ๊สามสามเก้า
อุ้ยฉันจะบอกไว้ให้
วิสองศูนย์หนึ่งเลขอันนั่นตัวนี้
ฮะ
นะ
นั่น
นั่น
เลขรถไฟโอ้เลขหัวรถไฟ
คุณนรินทร์ขอให้เป็นเก้าสี่สี่เก้า
มาสิซอย
ผู้สิซอย เจ้จินดาแล้วขายบ่
สองศูนย์หนึ่ง
มาแน่
โออิชิ สาธุเจ๊จินดา
สี่เก้าไม่อั้นค่ะพี่น้องเพราะว่าจังไหนอาจารย์เพิ่น
เก้าสี่สี่เก้า
เอาเข้าห้องสอบค่ะพี่น้องสี่เก้า สามเก้าแปดสาม
แต่ออกมาได้บ่ค่ะ
บ่ได้ <laughs> แต่ต้องบ่ได้เลยเพิ่นบ่ให้เข้าห้องสอบ
มัดดีๆก่อนอันนี้มันสิโล
พี่น้องเอ้ยไป
โอ้อันหมอมาตัดขีดอันไข่อัน
สิบเก้า ก็ออกออมสินไปแล้วเนาะค่ะเนาะ
อืม
สิบเจ็ดก็ออกออมสินไปแล้วก็บ่เห็นบ่แปดหนึ่งเก้า
สิบเก้าออกออมสิน
แม่นเก้าหนึ่งเก้า
เอาเลขทูบ
โอ้สิบเก้า
เลขทูบ
กับเลขขั้วมันบ้านก่อนไปบอกเนาะ
แม่น แม่นค่ะ
สิบบาท
บ่เอาต้นไม้ตัด
ออกออมสินไปแล้วเนาะค่ะเนาะ
สิบบาทสอง
ออมสิน
บัดนี้หวยรัฐบาลต้อง
ตัว
หวยลัดเอาโอ้ยบ่อยากว่า
มาออก
<laughs> โอ้ยบ่อยากว่า
ออก สามตัวออกหยังออมสิน
เก้าหนึ่งเก้า แล้วก็สิบเจ็ดล่าง อืมเนาะค่ะเนาะ
มามาเจิ้นกะเจิ้นเจิ้นกะเจิ้นมากินข้าวกินน้ำตะกัน
กินบ่ได้ค่ะตอนนี้มิแต่ปวดขี้ปวดเยี่ยว
มาเลี้ยงในตำหุ้งสิบ่ค่ายก้อนบ่
เอาเอา
กินบ่ลงเลยค่ะจุกก่อน
บ่ได้ช่วง
กินบ่ได้ค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะมื้อนี้เฮามาอยู่ในกลาง
อย่าเพิ่นวางได้เพิ่น
เมื่อนี่จังแม่นหยังมาอันอยู่นี่แม่นบ่
ทงนาเนาะ มันจุกในหมองนี่ล่ะค่ะ คันว่าอันถึกสิบแปดล้านก็สิเอิ้นหนึ่งหกเก้ามาบ่ทัน
เนาะ
<laughs> มันอยู่ในป่าเขาเจ้าบ่ฮู้จักเนาะค่ะเนาะ
เอามาฟังเจ้จินดาเพิ่นเว้า
มานาเลก็
เนาะค่ะเนาะ
อืม
นี่เจ้าเก่ามาแต่
ใส่เจ้าคือเป็นเปลือกแท้ปาน
อย่ามา เอา
ขายบ่หมด
บ่ปึกจังไหนขายบ่เบิด
ปานว่าคนขายลอตเตอรี่แท้เจ้า
พุ่นน่ะ สองศูนย์หนึ่ง
เรือน่ะ
แม่น
โอ้เหลือสองศูนย์หนึ่งมันบ่เจ๊
สองศูนย์อย่างนี่มันเป๊ะเลยยังว่า
ให้ข่อยจักใบแหน่สนดอก
เอาขายให้เจ้าเลยสะไปเอาไปเบิดนี่เอา
<laughs>
เอา
เท่าใด
กะสิบ่คือเก่าบ่
เอามา
เอาเพิ่นซื้อขายกันยังไง
สองศูนย์หนึ่ง พุ่นน่ะ
เอาว่าเอา
อ่ะพี่น้องแซ่บแซ่บ
อืมก็เอาก็เอามันจะได้เลข
แม่น
สี่
รุ่น
หน้า
ร้อย
น้ำแน่จ้า
อย่างหนึ่ง
สี่
สี่
โอ้ย
ร้อย
เก้าเก้าสี่
ถามเราเท่าไหร่พุ่น
ฮะ
ราคาใบละร้อยบ่
บ่แล้วคือเก่า
คือเก่า
ร้อย
แม่น
ใบละร้อยสิบ
แซ่
สวัสดี
บ
บ่
ใบละ
ค่ะ
จ้า
คือเก่านั่นแหละเอาทอทึน
อ่ะกินเห็นแน่นี่เจ้าจะไป
สามหกศูนย์
เปล่าน่ะจะมากินสักทีใส่หน้าเรา
จะว่ากิน อิ่มคือหยังนี่อิ่มอ่อง
เจ๊
เอาเงินให้เรา
ท้องอิ่มแอนแฟน
ตำหูจีปลาแดกเจ๊เอ้ย
สามร้อยหกสิบ
แม่น
เจ๊เอ้ยละลายหมดเลยได้ตำหูจี
ปาด
สามแปดสาม
รุ่นน้ำแน่ค่ะ
เบิ่งรถเที่ยวเหนียบ
เก้า
ว่าเด้อค่ะ
จนว่าพุ่นหมด
เก้าสามสามเก้าสี่สี่
อย่าพี่น้องคุณน่ะทั้งหนึ่งปลา
แม่หมอนเพิ่น
ถือกเวิร์ดพี่น้อง
ต้นปลา มามาแม่ไอ้ดิเก่า
สาธุ
เฮาต้องเฮาต้อง
แม่หมอนเพิ่นเฮ็ดตำบักหุ่งไว้ท่า
รุ่นต้องเชียร์ใส่ตัวเฮา
พี่น้องมาป้าเฮ็ดกันเลยพากันปานมาคุ้งไว้
เอาเจ๊
ได้แล้วเด้อสิบแปดล้านบาทนี่ผู้ค่ะ
ค่ะ ให้เอฟซีมากินน้ำกัน
มาเจ๋อ
มาไอ้นิดมาไอ้มา
ค่ะ
นี่ค่ะซอยเจจินดาเพิ่น
เฮงๆนะคะเด้อ
ครับสาธุสาธุ
ค่ะซอยเจ
แมนเป็น
เอาซอย
เอิ้นมาทุกคนอย่าเพิ่งป้าป้าเอื้อม
ปึกแล้วค่ะ
ขาย
แม่ยังมาแลกออก
หิวข้าว
ซอยเล่า
คนละกัน
บ่หิวข้าวค่ะพี่น้องตน
แล้ว เจ้าขายตัวมันออกให้ก่อนเนี่ย
แม่นี่เขาค่ะเจ้า
<laughs>
ขายจนวินาทีสุดท้ายเนาะ
อา
พี่น้องเอ
ซอยในกระเป๋า
ขนาด้มาหลายเด้อหือเราบ่มีไผสน
ยจักจังไหน คนน่ะ
เอารุ่นรุ่นรุ่นซอยนะครับนี่รุ่นซอยนะรุ่น
คนน่ะพี่น้องเอ้ย
ของสพาโชคซอยนะเด้อพี่น้อง เอฟ ซี
มิตรเลขอัน
จากว่านะใกล้กินปลาแดกเบดังห่วยๆอยู่
หอมอีหลี
ปลาแดกบ้านเฮา
ใจเย็นๆเด้อพี่น้องเด้อ
แปดดับหลักหน่วยบนเด้อครับของสพาโชคเอา
กินกินกิน อิ่มมากคักมาเนี่ย
ป้าตำบักหุ่งเฮา
รุ่นเบิ้งครับรุ่นเบิ้งงวดนี้สิเป็นจังได
เฮ้ย
เอาเจ้า
จ้าขอบคุณหลายๆจ้า
เราก็ว่า ไม่ไหวแล้วหัวใจหลุดแล้วว่ะ
มาเลยมาแม่
เจ้าคือบ่มาทักทายทางกล้องข่อยเนี่ย
นั่งนั่นมาเลยมา
สวัสดีนะคะ เอฟ ซี รัตมณีชาแนลนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะเมื่อนี่เมื่อโซกมือหมานมือล่ำมือรวยค่ะพี่น้องเข้าห้องสอบเข้าได้แต่เก้าซี่ค่ะพี่น้องที่เหลืออาจารย์เพิ่นบ่รับค่ะ
โอ้เพิ่นว่ามันบ่ถูก
มันว่าเพิ่นว่ามันบ่ถูกคือจังไหนบ่
ค่ะเพิ่นเลยตรวจตรวจตั้งแต่สี่เก้า
เพิ่นเลยตัวตั้งแต่ซี่เก้าเข้าไปก็ได้ตัวเดียว
เอา คันอาจารย์นะคันบ่ถูกเพิ่นบ่เอาดิ
ว่าแต่เก่าคางจะก้องไงล่ะพี่น้องเอ้ยตอนนี้หัวใจสิรุดทิ่มแล้ว
กดค่ะ กดหัวใจรัวๆหัวใจรัวๆนะคะ
พี่น้องผู้ใดอยากรวยมื้อนี้ก็ฉันนะสิฉันนะสินะคะเนาะ
ขอหัวใจรัวๆนะเจ๊
อืม ขอหัวใจรัวๆนะคะเนาะ
เจ๊โทรศัพท์
ผู้ใดสิถือเลขมื้อนี้กด
กดรัวๆรัวๆเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องเด้อค่ะ
หัวใจรัวๆนะคะ จ้าปิดโทรศัพท์ไปได้พี่มอนปิดไปเลยค่ะ
มา กินรอดกินรอด
แมน
กินรอด
กินข้าวบ่ลงนะพี่น้อง
ข้าวยังนี่ข้าวเศร้าหอมหวย
พี่น้องอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องครับ
มาชิมให้จักคำแซ่บแซ่บใส่ละเพิ่นนั่น
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม
อุ้ยแน่น
โอ้สาธุสาธุค่ะ
แน่นท้องคือหยัง
กินเอี่ยมแล้วก็มา
ให้ออกซี่เก้าเก้าซี่แล้วค่ะตัวอื่นเพิ่นกำบ่รับเบิด
มาแล้วมาแล้ว หัวใจรัวๆมาแล้วเจ๊จินดา
เนาะค่ะนะ มาแล้วบ่ค่ะ
เอาเจ้าจักสิหันใส่ไผบัด
เอาหันทุกอันละเจ๊หันหันทุกกล้องเอาเจ้า
โอ้ ย ไปหัวใจเต้น โอ้ย
รางวัลที่ใดแล้วเจ๊
เอา
เฮ้ยรางวัลที่ใดแล้ว
บ่แม่นเลขหน้าสามตัวเลขหน้าบ่เนี่ย
รางวัลเลขหน้า
เอาคืนนะ
ขอ
สาม
จังน้อย
เสียงอีก
ตัว
เลขหน้าสามตัว
นะได้บ่
เลขนาแล้วตี
แม่น
แม่น
บาทโท
ปากกาไว้ถ้าเขียนให้
เขาสิได้รุ่นไว้ไว้นี่ตัว
เขียน
ผู้ใดสิเขียนเอานี้เด้อคอยสิกระโดดเด้อบาด
พี่พี่
กล้องไผกับเบิ้งเอาเด้อเตี้ย
กล้องไปกันระวังเอา
กล้องไฟกระเบื้องเอาเด้อ
อันนี้เลขหน้านี่เนาะ
แม่นตั้งซอยกันพี่น้อง
จำนวนสองพันรางวัลซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาทค่ะ
ว่าก็สิปิดไว้
มันกินมาลงพี่มอนคอก็แห้งน้ำลายก็เหนียว
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
มือก็เย็น โตก็สั่นเดี๋ยวนี้ตีนเย็นหมดแล้ว
ถือกระสั้นบ่ถือกระสั้น
แม่นคือเก่าค่ะพี่น้อง
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่
เอารุ่นรุ่นอธิษฐาน อธิษฐาน
ปูเรือเอ้ยสาธุเด้อปูเรือเอ้ยลูกหลานมารุ่นเลขนำมาเด้อมารุ่นกับเลขกับหลานให้เถือกให้ออกเด้อปูเรือเด้ออัญเชิญเด้อสาธุ
ครั้งที่หนึ่ง
ตอนนี้มาอยู่กับอยู่ในป่าปูเดือนะพี่น้องเนาะ
เจ้จินดามาแล้วปูเด้อ
ลูกมาเลยเด้อมาเด้อ
มาแล้วปูเด้อ
สี่เก้าเก้าสี่เด้อ
ตื่นตั้งแต่ตีห้าลูกก็มาห้องสี่เก้า
มาแล้ว มาแล้วปูเอ้ย
นกนกว่าห้างสี่เก้าก็ได้ไปวัดหมู่เจ้าเนี่ยเขาเจ้าถามว่าก็ได้เว้าตามเสียงผู้เฒ่าออกทางในมาว่าสี่เก้าผู้ใดล่ะ
ผู้ใดล่ะล่างออกหกหนึ่งฮะเขาไม่ได้ซื้อหกหนึ่ง
ผู้เฒ่า แต่ว่าจักสิจังได
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก
กันรุ่นเลยพี่น้องรุ่นเลย
เอารุ่นครับพี่น้องรุ่นรุ่นรุ่นร่วมกันครับ
นะคะเนาะ
เก้าสี่สอง
เก้า
สี่สองฟังอีกครั้งนะคะ
เก้าสี่สอง
ตัวครั้งที่หนึ่ง
เก้าสี่สองนะคะ
เลขที่ออกเก้าสี่สอง
หนึ่งสี่สอง
ต่อไปขอเชิญท่านประธานกรรมการ
ว่าไม่หนึ่งสี่สอง
เสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
โอ้ยหัวใจไหวได้บาดนี้
ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด
ไม่น้ำกินมาจะเป็นคอแห้ง
ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้ง
กินน้ำก่อนพี่น้องยังไงหน่อยบ่กินข้าวก็ยังได้กินน้ำนะพี่น้อง เอาเด้อกองไผกองไผรับผิดชอบไผมัน
บาดเริ่มบอก เรียกมาบาดนี้
เก้าสี่สอง
บ่เขาว่า
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า
ย่านเจ้าเฮ็ดเสีย
เฮ็ดเมียทั่วทีบ
เลขบ่ได้รุ่นเลขเฮห้าจ้อยเนาะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
เก้าสี่สองสี่
เลขเฮห้าแห่งสิเข้า
คนหน้าหามีเลขหน้า
เพิ่นนะ
เพิ่งถือพร้อม
นะคะนะ เด้อ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
พี่น้อง
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่
แม่นค่ะพี่น้อง
หลักที่หก
หัวใจเต้นแห้ง
ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง
ใส่ใส่อันเลขข่อยมาข่อยจับเนี่ยข่อยเย็นไปเบิดละแม่
รุ่นเลขของสพาโชค ครับ
โอ้ย
จับจับ
แปดดับหลักหน่วยครับ เลขติดห้าเจ็ด
ปูเรือเอ้ยมารุ่นเลขน้ำกันเด้อ
มีสามมีห้ามีเจ็ดครับ
สี่เก้าเก้าสี่ของลูกให้มันออกเด้อมือข่อยเย็นเบิดแม่
เอาเจ้าใจเย็นเย็นๆเจ๊ ใจเย็นเย็น
แปดดับหลักหน่วย
แปดดับหลักหน่วยบน
เฮห้าซื้อหนึ่งแปดเข้าตรงๆงวด
เสี้ยนโคน
กับแปดแปดพร้อม
เสี้ยนโคนเสี้ยน
เอาเด้อข่อยซื้อสี่
ถามาล่างได้ถามาบนบ่มาเอาเลข
เอา
แปดเด่นบนครับหนึ่งแปด
อืม ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้าสองเลขที่ออก
เลขห้าศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หก
มือมือเย็นยังอันนี้คือกันกับเจ้จินดาบ่ค่ะ
จะใช้อุปกรณ์
ตีนเย็นมือเย็นไปเบิดค่ะปวดขี้ปวดเยี่ยวอยู่น้ำกัน เนาะค่ะเนาะ อืม
จะเปิดโทษเด้อค่ะ
อย่าเฝ้าโทษนะคะเด้อ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม
โอ้ยออกย่างออกเลขนาแล้วจ้า
เลขหนาไปแล้วค่ะ
ออกสี่หนึ่งเด้อว่าสั่นหาลังคน เอฟซีเพิ่นว่า
สี่เก้าสา ผมไม่ได้ซื้อตัวใดไหมค่ะ
รางวัลหลักที่หก
ผู้ใดกระรุ่นใส่ตัวเจ้าของ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามหลักที่สี่หลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
ว่าเสียงเบา
เอา
เบาอยู่พี่น้องเสียง
บ่ถือกะยามันถอบเก้ว่าสั่น
เอาลุ้นลุ้น
เอาเอารุ่นพี่น้องรุ่น
อุ้ย
เลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งครับ
อาการเดียวกันว่าซั่น
บ่ เย็นดอก อุ่นๆอยู่ เจ้าตั้งเย็นซื่อๆนี่
คอยตื่นเต้นแฮง
เย็นในใจ
ตื่นเต้นแห้ง เอา
เว้าทำไม
เฮ็ดหยังอยู่
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก ห้าศูนย์เก้า
เบา
เก้า
ตรงตรงๆเลยผู้นี้รุ่น
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่
ห้าศูนย์เก้าเลขเด็กน้อยบอกเมื่อเช้านี่ห้าศูนย์เก้า
คือมาออกอันนี้แล้วไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่
พี่น้องมีผู้ถือบ่ครับมีผู้ได้เห็นในคลิปบ่ครับเมื่อเช้าคลิปล่าสุด
นะคะท่าน
ห้าศูนย์เก้านะครับ
จะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
ห้าศูนย์เก้า
เอาตรงๆเลยจ้ะ
ตรงตรงๆเลย
เทียบไผล่ะ
ตัวครั้งที่สองครั้งสุด
คลิป เขาเจ้ามาส่งอันผักหวาน
ซื้อผักหวานเพิ่นมื้อเช้า
ห้าศูนย์เก้าตรงๆ ผู้ใดได้เห็นคลิปเมื่อเช้านี่ละคลิปล่าสุดพี่น้อง
บุ้ยห้าศูนย์เก้า
จะใช้ อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
โอ้ยกันมาอะไรเฮ่แล้วดิเนี่ยคือมาสิ
ปูปูสุกใส่เด้อปู
สุขใจเด้อปูเด้อสีเก้า
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัล
ปูบ่ได้บ้านใหม่เด้กันปูบ่สุกใส่
อยากได้บ้านไม่ต้องสุขใจเด้อปู
ว่ามันสั่งได้เนาะบาดนี้
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม
ก็สิเตรียมกระโดด
จะ ใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่สามหลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้าย
เออ
สี่เก้าสี่เก้าสี่เก้า จงมาจงมา
มาเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
เอาปูเอาเอาปูเอา สี่เก้าเอาปูสี่เก้า
สี่แปดห้า
คือนั่นเว้าใส่เจ้
ว้ายมันเป็นจังไหนอีนี่นะแม่
ครั้งที่สองมันบ่
ครั้งที่สองแล้วครับ
ครั้งที่สอง
รุ่นอะไรล่ะเมื่อกี้นี่รุ่นใส่หาศูนย์เก้าเพราะเราถืออยู่บ่
เอาก็สิถือตัวเราจังรุ่นใจ
สี่แปดห้า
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 รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก
โอ้สี่แปดห้าว่าเลขคู่อัน สี่แปดห้าเลขคู่นั่น
รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบ
โอ้ย
ต่อไป
ออกก่อนแล้ว
จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งจำนวนหนึ่งหมื่นรางวัล ซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ
โอ้ยสองแปดห้าเหยียบคือวุดวิด
เหยียบถึก
มาเด้อหอดคิ้วปูเลยได้บาทในสี่เก้าเด้อปูเด้อเอาดึงออกกันนะขอจะกระโดดเนี่ย
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
เจ้จินดาอยู่บ่ได้แล้วบาด
น้ำนี้นะมาหน่อยนะ
อย่าเหยียบหมาหน่อยเด้อเจ้า
ขีดแตกแปรนี่
จะใช้อุปกรณ์
มาหน่อยก็ไม่เห็นซองแดง
ที่หกจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองและหลักที่หกออกรางวัลเลขท้าย
นั่งบ่อยู่
สองตัว
แล้วร้อนที่นั่งแล้วเจ้จินดาร้อนที่นั่งแล้ว
ผู้ที่ยืนประ จำหลักหน่วยนะคะเป็นผู้แทนภาคประชาชน ผู้บริหารผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัดศิลป์อักษรเสียง
ผู้ใดหูอีหยังบอกข่อยหน่อยเด้อ
ราชสุวรรณ
พี่น้อง
และผู้ที่ยืนประจำหลักสิบนะคะเป็นผู้แทนกระทรวงการคลัง ผู้อำนวยการกองตรวจสอบภาครัฐกรมบัญชีกลางนางสาวสุดท้ายชัยจันทึกค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
เอานี่แหละมันจังสิได้คนเลย
เจ็ดศูนย์เจ็ดห้าล่าง
โอ้หายใจพี่น้องเบิ่งหัวใจเต้นตุ๊บตับตุ๊บตับแต่ละคน
เอาเงียบอีกแล้ว
สี่เก้าเด้อปู
เงียบจริงได้มันเป็นนี่น้ำ
ตัวใดออกก่อน
เป็นนี่น้ำโทรศัพท์
รุ่นรุ่นเก้าก่อน
รุ่น
รางวัลเลขท้ายสองตัว งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขที่ออก
เจ็ดศูนย์
สามศูนย์
สามศูนย์ สามศูนย์ม้วนผ้าด้วยเต้นนะครับ
ศูนย์รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัวและรางวัลเลขท้าย
สามศูนย์สามศูนย์
แล้วในลำดับต่อไป
เลขสูตรคำนวณแม่นวล
รางวัลที่
ครับเลขหลวงลุงปูนาค
สามศูนย์
ห้าศูนย์สามศูนย์เต็มเต็มๆเลยครับ
และรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัลเงิน
สามศูนย์ศูนย์สามที่ซื้อหมู่บ้าน
บาทค่ะ
โอ้ยศูนย์
โอ้ยบ่ได้เอาบนเอาบนเดี๋ยวแย่บน
สามศูนย์ครับ เลขติดของส พาโชคมีสามมีห้ามีเจ็ดครับ
รางวัลที่หนึ่ง
เอารางวัลที่หนึ่งนะครับ
รอลุ้นรอลุ้นนะคะ
โอ้ยรุ่นได้เจ็ด
มีศูนย์ข่อยบ่ได้เลยซื้อแต่ตัวเดียวสามสี่เก้า
ไปเสื้อสี่ศูนย์ออกสามศูนย์บาท
เจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันนะคะ เมื่อท่านประธานเห็นว่าคละกันดีแล้ว จะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้า จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากท่านประธานกรรมการ
โอ้
จนครบทั้งหกลูก และท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่
เป็นไงเนาะพี่น้องมีผู้โชคดีบ่ครับเขาแสดงความดีใจกับพี่น้องผู้ที่โชคดีเด้อครับสำหรับ
เขาเลขวิ่ง
สามศูนย์ครับ
เขาวิ่งสาม
เขาวิ่งอยู่
เขาเลขวิ่ง ของข่อยก็เลขวิ่งเขาสามมีสามมีห้ามีเจ็ด
การนำสลากไปขายต่อผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ เว็บไซต์ต่างๆ หรือตู้จำหน่ายสินค้า เป็นการกระทำที่ผิดเงื่อนไขในสัญญา และหลักเกณฑ์การรับสลากไปจำหน่าย และขอเตือนผู้ซื้อสลาก การซื้อสลากผ่านช่องทางดังกล่าว
มึงย่านี่หนาว
สามศูนย์ที่คุยกันมาในรถก็นี่
เมื่อถูกรางวัล ท่านอาจจะไม่สามารถ
ที่คุยมาในรถหนึ่งสามศูนย์
ทั้งนี้จากการตรวจสอบอย่างเข้มข้นต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคมถึง หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานได้ดำเนินการตรวจและยกเลิกสัญญาตัวแทนจำหน่ายที่นำสลากไปขายต่อผ่านแพลตฟอร์ม ประมาณ หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ราย และยกเลิกการลงทะเบียนของผู้ซื้อจองล่วงหน้า สามร้อยหก ราย รวมทั้งสิ้น หกพันสี่ร้อยหกสิบ รายค่ะ
ตอนนี้สั้นแล้วค่ะพี่น้อง
เอาเลขหน้าเลขหลังเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เป็นยังไงเนาะพี่น้องโชคดีกันหมดเนาะครับ
วันว่าศูนย์ให้ศูนย์ขาด
ผู้ใดโชคดีก็ดีใจน้ำเด้อครับ
ก็คิดว่าสิมีศูนย์อยู่เป็นเจ็ดศูนย์พุ่น
โอ้ยโอ้ย
ในลำดับต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการ ซึ่งในวันนี้ได้รับเกียรติจากอธิบดีกรมราชทัณฑ์นายอายุสินทบพันธ์นะคะ จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลัก ว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใด เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลัง แล้วนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ในหลักของตนเองนะคะ
มีคนเบิ่งเฮาอยู่บ่นี่
ท่านประธานหมายเลขหนึ่ง
สามแล้วก็
กรรมการออกรางวัลประจำหลักแสน
เก้าก็บ่ว่า
รองเลขาธิการคณะกรรมการ
เขาแต่เลขเด่นครับ
คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติพล
เอาเลขเด่นมาแล้วครับมีสามเข้าไปแล้วครับ
ผู้เสียงลูกบอลหมายเลขต่อไป
รอลุ้นว่าแปดสิดับหลักหน่วยบนมั้งครับพี่น้องครับ
รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้ารางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งพร้อมด้วยรางวัลเลขหน้าสามตัว
เก้าสี่สี่สามศูนย์แปดครับรางวัลที่หนึ่งครับ
คือว่าสามหนึ่งแปดแน่ให้ห้ามาสิได้หน่อยคันหนึ่งแปดน่ะ
แม่
ศูนย์ห้า
แปดแม่
ค่ะเลข
เก้าสี่
เป็นไงเนาะพี่น้องมีผู้โชคดีบ่เนาะครับก็ขอแสดงความดีใจกับพี่น้องผู้ที่โชคดีเด้อครับ
เป็นหนึ่งแปดให้ห้าได้บ่หน่อยนะครับ
ปั๊บ
รางวัลที่หนึ่ง
บ่สน
สามศูนย์
แหมเก้าสี่สี่
ครับ โอ้ยครับพี่น้องเอาเป็นยังไงเนาะครับพี่น้องผู้มีผู้โชคดีกันบ่ครับก็ขอแสดงความดีใจกับพี่กับน้องผู้ที่โชคดีนะครับ
วัดอีหยังก็แล้ว
สามศูนย์แปด
โอ้ ยเสียดายครับเสียดายแน่
วัดเวรุวัน
พี่น้อง
ขอแสดงความดีใจกับคนที่ถือเนาะค่ะเนาะคนบ่ถือกะเสียใจคือกันเนาะค่ะเนาะตอนนี้ก็เจ้จินดาก็อกหักแห้งไปทำใจก่อนเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ
แต่ว่ามันไปอยู่ข้างหน้าเนาะ
ใส่
เก้าซีซีมันไปอยู่ข้างหน้าค่ะกับ
บ่ผู้ใด
ผิดหวังอย่างอย่างแห้งค่ะ
อยู่ข้างในนี่
อยู่ข้างหน้าอีหลีค่ะ
ครับดีใจเด้อกับพี่กับน้องผู้ที่โชคดีครับสำหรับ
โอ้ย
นี่ครับเอา
เสียดายเด้อพี่น้องเอ้ย
เป็นนั้นว่าการรุ่นหวยกับสิ้นสุดลงไปแล้วเนาะครับก็ขอบคุณพี่น้องเด้อครับที่เข้ามารับชมรับฟังครับ
สุดท้ายหมู่บ้านนี่ค่ะ
สมพ่อศูนย์ก็ดอกก็เดีย
พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อครับ
ศูนย์อีหลี
มาทั้งล่างทั้งบน
เก้าหก